Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว เกียรติที่พระบิดาต้องการ ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อที่ แปด พระบิดาของเราทรงได้รับพระเกียรติ เพราะเหตุนี้คือเมื่อพวกท่านเกิดผลมากและเป็นสาวกของเรา ค่ำคืนสุดท้ายของพระเยซูกับสาวก พระองค์ได้สอนหลายเรื่องที่สำคัญ หนึ่งในนั้นคือเรื่องการถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดา เมื่อเราเกิดผลมาก พระองค์เป็นเถาองุ่นแท้ เราทั้งหลายเป็นแขนงที่ต้องติดอยู่กับเถา จึงจะเกิดผล เป็นการเกิดผลฝ่ายวิญญาณ เป็นผลชีวิตจากการเติบโตของพระคริสต์ในเรา มีความรัก มีความชื่นชมยินดี สันติสุข ความอดทน ความเมตตา ความดี ความสัตย์ซื่อ สุภาพอ่อนน้อม และการบังคับตนเอง ผลทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้พระบิดาได้รับเกียรติ แต่ผู้เชื่อบางคนยังไม่เข้าใจการได้รับเกียรติจากพระเจ้า ต่างก็พยายามแสวงหาชื่อเสียง เกียรติ ด้วยกำลัง สติปัญญา เงินทองของเขาเอง ทำทุกวิถีทางไม่ได้มาจากพระเจ้า ซาตานในฐานะหัวหน้าทูตสวรรค์ ผู้ปรนนิบัติพระเจ้า พยายามแสวงเกียรติเพื่อตนเอง ยกตนเอง เทียบเท่าพระเจ้า จนทำให้มันต้องถูกทิ้งลงมาจากสวรรค์ เราต้องรู้ว่าวันนี้เกียรติที่แท้จริงไม่ได้มาจากเราเอง การแสวงหาเกียรติด้วยตัวเราเอง คือการกบฏต่อพระเจ้า เกียรติที่แท้จริงมาจากชีวิตที่เกิดผลมาก ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ